อ่ะ กินมะม่วงครับ มะม่วงยามมื้อแลง
หัว
หัวหอมหอม
ที่เขาก็เล่นนี้จริงเหรอ
อันนี้ก็เด็ดครับ น้องกุ้งครับ น้องกุ้ง แต่ถ้าน้องเมียก็เด็ด
ลุงยอดจนมากล้าของนั่ง
อันนี้ก็เด็ดคือกันครับ มันครับ มัน
ยับ
บ่แม่นมันแม่นล่ะ บ่ผิด ปลาหวานครับ ปลาหวาน ที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้ครับ ที่เด็ดมันอยู่แจ่วครับ
ว่า
ราดลงอย่างนี้นะครับ ราดลงอย่างนี้ น้ำลายแตกปี๊ดๆ เลย
ซื้อไม่ เกลือคู่นี่แตกไปแล้ว
ซ้อนคนมัน บ่แม่นซ้อนเฮาเด้ ซ้อนคน
ซื้อมือสองมาปูครับ
นะครับ
บ่าวปักคำตาเสียบ
อ่ะ เสิร์ฟๆ ครับ เสิร์ฟๆ นั่งเลียก่อนครับ เลียก่อน เลียแล้วก็จะกิน
ว่านกูว่านจะใส่ไปว่าน
มะม่วงมันหยังคือส้ม
บ่เหี่ยว
แซ่บพร้อม แซ่บก็อันนั้นกับบักม่วงนี่ละ แค่นี้ละ